หลายคนก็ตกใจนะครับสำหรับเรื่องนี้ เรื่องที่วงแบ็คพิงค์ต่างหลายคนก็ออกไปทำซิงเกิลเดี่ยว ก็มีซิงเกิลออกมาให้ฟังเรื่อยๆ ถึงแม้ตอนนี้วงแบ็คพิงค์จะได้กระจายตัวไปทำซิงเกิลเดี่ยวบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ทุกคนก็ยังคงคิดถึงวงนี้ครับ โดยเฉพาะน้องลิซ่าแบ็คพิงค์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักร้องอิสระ จะไปร้อง featuring กับใครก็ได้ และก็เป็นนักร้องที่ยังได้รับความนิยมไปทั่วโลกอีกด้วย นี่แหละครับ น้องลิซ่าของเรานั้นเก่งจริงๆ ทุกวันนี้คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเธอแล้วละครับ ตอนนี้แฟนๆก็ดีอกดีใจนะครับ น้องลิซ่าของเราก็จะมีการทำคลิปต่างๆ ให้แฟนๆได้หายคิดถึง และได้เห็นหน้าน้องลิซ่าแบบเต็มๆ ทุกคนก็ยินดีกับน้องลิซ่ามากๆ ที่มาถึงจุดนี้ และทำให้ประเทศไทยของเราได้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ทำให้ประเทศนั้นได้เป็นที่รู้จักนั่นเองครับ น้องลิซ่าตอนนี้ดังไปไกลมากจริงๆครับ จากเด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้เธอกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้วครับ ใครชื่นชอบน้องลิซ่าก็อย่าลืมไปติดตามฟังผลงานเพลงใหม่ๆของน้องลิซ่าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านรับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ